มีบริษัทโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ น้องใหม่อยู่บริษัทหนึ่งครับ ชื่อ Nebius Group คือโตเร็วมาก วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของพวกเขากัน
เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้น กลยุทธ์ของบริษัท ไปจนถึงคำถามสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาเลย
เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ Nebius เนี่ยเดิมทีเป็นส่วนหนึ่งของ Yandex ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของรัสเซีย
แต่พอมีสงครามในยูเครน พวกเขาก็แยกตัวออกมา กลายเป็นบริษัทใหม่ระดับโลกแบบเต็มตัว ที่เจ๋งคือเขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ แต่มาพร้อมกับบริษัทที่ไม่มีหนี้เงินสดเพียบ แถมได้วิศวกรหัวกะทิมาอีก สี่ร้อย คน กลยุทธ์ของเขาเรียกว่า เอ ไอ Pure Play คือไม่ทำทุกอย่าง แต่โฟกัสแค่เรื่องเดียว นั่นคือโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ การโฟกัสแบบนี้ทำให้เขาเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มที่รวยมากได้ โดยเฉพาะในยุโรปกับสิ่งที่เรียกว่า Sovereign Cloud
มันตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มรัฐบาล หรือบริษัทใหญ่ ๆ ที่อยากให้ข้อมูลของตัวเอง ถูกเก็บไว้ในประเทศเท่านั้น
แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เขาได้เปรียบ อย่างแรกเลยคือ เงินครับ มีเงินสดในมือตั้ง สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ อย่างที่ สอง คือเทคโนโลยีครับ Data Center ของเขาประสิทธิภาพสูงมาก มีค่า พี ยู อี แค่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เอง ค่า พี ยู อี เนี่ยมันคือตัววัดประสิทธิภาพพลังงาน ยิ่งต่ำก็ยิ่งดี แปลว่าประหยัดต้นทุนไปได้เยอะมาก และ สาม ที่สำคัญสุดๆ คือการจับมือกับ NVIDIA ทำให้ได้ใช้ จี พี ยู รุ่นล่าสุด แถมยังร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดด้วย ผลก็คือ โตระเบิดเลยครับ ดูสิครับ รายได้โตขึ้นเท่าตัว แค่ในไตรมาสเดียว
แล้วถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านี่ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลยครับ โตเร็วมากจริง
แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญครับ นั่นคือดีลยักษ์ใหญ่กับ Microsoft ที่เข้ามาพิสูจน์ทุกอย่าง ดีลนี้เป็นสัญญายาว ห้า ปีเลยครับ จัดหาโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ให้ Microsoft มูลค่ามหาศาลถึง สิบเจ็ดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ แต่ดีลใหญ่ขนาดนี้ก็เหมือนดาบสองคมนะครับ เพราะมันมีความเสี่ยงคือการพึ่งพาลูกค้าเจ้าเดียวมากเกินไป แถมยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ อีกนะ ทั้งคู่แข่งโหดๆ ต้นทุนขยายธุรกิจที่สูง แล้วก็การพึ่งพา NVIDIA เจ้าเดียว
เรื่องทั้งหมดนี้เลยทำให้เกิดคำถามครับ คือมุมมองของบริษัทเองกับของ Wall Street นี่มันต่างกันสุดขั้วเลย
ดูความเห็นนักวิเคราะห์สิครับ แตกกันคนละทางเลย ซึ่งก็ชัดเจนว่าหุ้นนี้มันเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง สุดท้ายก็เลยเป็นคำถามทิ้งท้ายให้คิดกันครับว่า Wall Street กำลังมองข้ามการปฏิวัติ เอ ไอ และบทบาทของ Nebius อยู่หรือเปล่า